ส่วนใหญ่มันชอบ drop ใน jungle นั่นไงในน้ำพี่ นั่นน่ะโอ้ย
ไหนไหน
นั่นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อ อ๋อ
อุ้ยสองดวงเลยขอดวงหนึ่ง
ขอดวงใกล้แล้วกัน เย้ไลท์คิดตัน
ตีตีตี
อ้า
อ้าว กำลัง กดของอยู่เลย
กูมีหัวใจแล้วกูไม่ได้เป็นคน ไม่มีหัวใจคนกูไม่ใช่คนไร้ใจต่อไป
<laughs>
แต่ตอนนี้กูเป็นคนรักเดียวใจเดียว ไอ้เหี้ยใครเล่นอันนี้นะ
โอ้ย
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 เฮ้ยทำไมเลงกูอะ
โอ้โหเชี่ยเอ้ยกูจะตาย
โอ้ย กูจะตายโอ้
โอ้ย
my god
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยกูตายกูตาย
เลยเขาเป็นห่วงอะน้อง
แย่แล้วอ่า
ฟังดีๆมาก
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีรองเท้าไม่มีกระโดดไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
เอ้าโอ้โหตรงนี้ไอ้เหี้ยมองพายุ
อ่า
พายุทราย
แล้วไม่ได้ทำจุด save ด้วยซ้ำอ่ะลืมไอ้เหี้ย อุ้ยโกหนึ่งอุ้ยสองโก
สัตว์เอ้ย
อีกอีกโกนึง
สายเงียบ
<laughs> รี
<laughs>
บๆเลยไอ้น้อง
นี่สินะที่แกไม่ไม่ครับเตรียมก่อนวิ่งมา
อันนี้กูลืมจริง
เฮ้ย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 แล้วมันก็ต่อยกูเฮ้ย ลากไปหาทุกคนเลย
แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงแทงมึงก็ รับ damage ไปสิวะ
กูไม่ใช่แทงกูอ้างได้ <laughs> เฮ้ยกูจะตาย มีเซลมีเซลตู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 
โอ้โอ้
enemy contact อ่ะ เกิดกูเกิดกูเกิด
โอ้
เฮ้ย
ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
ทำพายุไอ้เหี้ยจะตายแล้วห้าร้อยเอง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
แค่ห้าร้อย
ฮัลโหลโดนเออ
สวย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 
เห็นปะซัมมอนทำได้เสมออะกูบอกละ
ไอคลิกทูโอเพ่น
อืม
ชีไซส์โคบอินคิดมูเมนต์สปีด
ใน โอ้โหดาเมจ
เอ้ยทำไมบ้านน้ำท่วมวะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไอ้ที่ที่ไหนมีขุดแร่ ไอ้มีขุดเมฆเหรอ
โอ้ไม่มีไอ้ชี้ก็ผิดชัด โอ้ยก็ดูสวยดีนะ
สวยพ่อมึงอะมันโดดไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงมาวิทน้ำบอกเลยนะไอ้เหี้ย
เรามีอาวุธสุดโหดมูลค่า สามสิบเจ็ดทอง ไม่โหดดูไปไอ้เหี้ย ที่ใครก็ไม่รู้เอาตังค์เกือบสามสิบทองมาใส่ไว้ในบ้านก็เสร็จกูกำลังหิวตังค์พอดี
รอบหน้ากูจะไม่ใส่ไปตรงนั้น
<laughs> รีคอร์พูชั่นรีคอร์พูชั่น
เหี้ยบ้านแม่งยัง บ้านแม่งยังไอ้นี่อยู่เลยเหี้ยน้ำท่วมอยู่เลย
เบเดเบเด
ไอ้หน้าก็ยังทำไม่เสร็จรีบโผล่มาหาแม่มึงเหรอ
อ้าว
โอ้
ล่ามันยิงทิ้งลูกแดงๆเฮียไม่รู้ใส่กู
อ้าว จะพยายาม
สู้ไม่ได้หรอกตอนเนี้ยเหี้ยจนกว่ามันจะมีคนมามาถมน้ำออกอ่ะ
ไม่สนครับจะฆ่ามันตอนนี้เลย
もたもたしないで Ready go.
เออสามโกกู
<laughs> แบ็คเบจิเชียน แล้ว
โอ้ยน้ำอ่า เมจิกเชียนแบ็กเมจิกเชียน
เอื้อ
โอ้ยกูตาย
หนึ่งกูเกิดกู
สาม
ตาย
เกิดกูเกิดอ่าเฮ้ย
สอง
พี่พี่
สิบวิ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 
อ่า อุ้ย โอ้โอ้โห
หนึ่งระยะย่อพิงกู
ตีกูตีกูตีกูตีฟรีกูตีฟรี
ได้น้อง
อ่า
ดูตายแล้วล่าง
อ้าวตายใต้ดิน
โอ้แล้วถุง
<laughs>
เอาไปวางไว้ที่ไหนดีเนี่ยไอ้ซาลิเมะไอ้โทฟี่มัน
ต่อยประตูมานี่ มึงเราไปฆ่าตัวเลย
อะหนอนนะพี่ขึ้นไปข้างบนนะพี่จะไปเก็บเลือดหัวใจฉันพี่ไม่อยากเป็นคนรักเดียวใจเดียว
นั่นไง
เราจะแบบขุดสมูเสียงเฮียเลย
เอาขึ้นไปข้างบนข้างบนต้องได้
อ้าว
ฮะ แคปบูลอนไอ้เชี่ยสับทำอะไรลงไป
บ้านกลับบ้านด่วนกลับบ้าน
เดี๋ยว
เบเดเบเดตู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 
ตัวเชี่ยนี่ก็ตามกลับบ้านเหรอ โอ๊ยทำไมหากูล่ะ
โอ้เอาเอา
ไอ้เหี้ย ทำไมอยู่ดีก็โดดขึ้นมาหากูล่ะ
โอ้ย
ปลูกเห็ดขึ้นมาแบบต้นไผ่
โอ้ยช่วยด้วยอ่า
โอ้
And his name is John C.
มันกำลังซึม
โอ้โอ้
โอ้โอ้ หาที่
<laughs> ทำไมมันต้องทำกูอย่างนี้
โอ้ย เหี้ยกูโดนเหี้ยอะไร
มันบังคับกูวิ่งวิ่งไปก่อนจะตายด้วยวิ่งไปก่อน
เฮ้ยอ้าวกูแตก
ไปกดไปกดไปกด
อาวิ อาวิ ห้าสาม
กด
สองหนึ่งกูตื่นกูตื่น
โอ้โห
อย่ามาปลูกต้นไผ่แถวนี้นะไอ้
สปอร์อะไรไอ้เหี้ย
โอ้ยสเปคกูไปอีกแล้ว ช่วยด้วย กูมีที่ไปแล้วกูมีที่ไปแล้วกูแบบกูไม่ได้
ไอ้เหี้ยแล้วมันยิงเหี้ยอะไรมาเนี่ยเหี้ยไม่มีเอเอด้วยสัตว์ต่อต้านอากาศยาน
มีไอ้ไฟเนี่ยระวัง
โอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตาย ป่า
โอ๊ยแหม
กลับผิดพลาดกลับผิดพลาดแอนแอนแอน
อย่าเพิ่ง แหม
แอร์สไตรอิงคลาบิ
ระวังระวังต้องอยู่ที่พื้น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  เอออะไรมีนนท์อยู่มีนนท์อยู่ตราบใดที่นนท์ไม่ตายเว้ยอ้า
โอ๊ยโอ๊ย
นายอย่ามาฟังคำมาให้กับฉันสิ
ดีดี แล้ว
มันกลับเข้ามามันกลับเข้ามาใน arena
อ่า
มันเล่นนอก arena แล้วจะเล่นยังไง
ทำ
เอ้ยหนีแล้วหนีแล้ว
อ้าวหายไปเลย อ้าว
เฮ้ยแต่เพิ่งดีที่เลิกมีไม่เต็มเลย
เนี่ย เนี่ย
ทำแบบนี้ทำแบบนี้
arena เรากลายเป็นป่าช้าแล้ว
แล้วตอนนี้หลบได้อยู่เนี่ยใช่ไหม
โอเคทำมาหมด
โอ้ยแย่แล้วไอ้นี่มาอ่ะ โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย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  โอ้ หนึ่ง โอ้โหโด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 
โอ้
no
โอ้ตายโอ้
มันจะตายแล้วตี
แค่ร้อยเดียวสวยสวยสวย
ด้วย
เย้
โอ้
เฮ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะเพิ่มเล่นโหมดเหรอ
ไอไอไอ ไอบิคินี่
อะไรกูเคยเล่นแล้ว
เฮ้ยคิงสลิเมะเลยอ่ะ
Oh shit. Here we go again.
未来まではノンストップでハイスピードパラダイスせーの。もたもたしないで Ready go グズグズしてたらミスだよ。昨日よりもっと眩しく今日は君とブースト。
เฮ้ย
ตาย
เฟด ไม่มีเฟดแฮะ สลามน้อยเป็นร้อนเลย
ดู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 
ลืมได้ชุด
อืม
สลามี่แซดเดิลสลามกัน
เย้ได้นี่แล้วเออนั่นเรานี่ไปนั่นไหนวะ
เฮ้ยสลามกันนี่ของดีนี่หว่า
ลืมกินด้วยนะเนี่ย